สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน AFK journey นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้องลิลลี่เมย์คนสวยนี่เองนะครับ หรือว่าตัวละครยอดฮิตเลยนี่คนถามเยอะว่า เฮ้ยทำไมพี่หมีตอนนี้ผมเปิดในกาชามันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นมาเปิดต่อไม่ได้ แล้วเราควรที่จะเปิดลิลลี่เมย์หรือเปล่า ในในในคำถามคือสายฟรีนะ สายฟรีสามารถเปิดได้เพราะว่านี่หมีก็เติมน้อยนะ มันก็เล่นได้นะครับ คือต้องบอกบอกว่าเกมนี้หาเพชรค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการหาเพชรฟรีๆเลยประมาณหมื่นบวก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีหาเพชรก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับ แล้วสามารถไป AFK เอ่อด่าน AFK เนี่ยร้อยบวกได้สบายๆนะครับถ้าเกิดมีน้องนะ น่าจะสบายๆนะครับ อ่าวิธีการหาเพชรแบบสายฟรีสายเติมน้อยเพชรหมื่นบวกสบายๆอันดับแรกคือใส่โค้ดก่อนเลยครับ อันนี้มีรวบรวมโค้ดแปะไว้อีกรอบนึงแล้วกันนะ เพื่อนๆใส่เลยครับเพชรจะได้อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน แล้วก็ได้ตั๋วด้วย ต่อไปทำไงต่อไปเพื่อนๆกดไถด่านไปเลยครับ จนจนกว่ามันจะเล่นเนื้อเรื่องไม่ได้ถ้าเพื่อนๆกดตรงขวาบนเห็นเครื่องหมายไหมครับ นี่กดมีเครื่องหมายนะครับ ตรงนี้มันจะมี quest รองอยู่ให้เพื่อนๆไล่เล่นให้หมดเห็นไหมอันนี้หมีจะทำเสร็จหมดแล้ว ซึ่ง quest รองเนี่ยมันจะได้เพชรสามร้อยบาง quest สองร้อยบาง quest สามร้อยประมาณสิบบวก quest ได้ก็ก็ได้ประมาณ หกเจ็ดพัน รวมๆถ้าเกิดเพื่อนๆผ่าน quest เนื้อเรื่องด้วยมันจะได้ quest เนื้อเรื่องจบห้าร้อยก็น่าจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เท่าที่หมีลองวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เพชรอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ GVIP เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับปีที่เราได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ทำอะไรแน่นอนครับ ก็เอามาเปิดกาชาเลย อ่า ซึ่งหมีตอนนี้ก็เปิดน้องลิลลี่ไปจนเห็นว่าเราไม่สามารถเปิดได้แล้ว แล้วต้องทำไงเห็นไหมครับ จะมีโอกาสก็คือรอทั้งหมดคือ ยี่สิบเจ็ด วัน แต่มันจะมี trick นะครับ ก็คือเพื่อนๆกดคำว่ารับโอกาสเพิ่มเห็นไหม เขาจะบอกว่าเราจะต้องมีสองตัวที่จะต้องอยู่ในระดับตำนานครับ แล้วก็เทพนิยายหรือเลอเลิศก็คือเอาง่ายๆ พูดแบบเข้าใจง่ายก็คือขึ้นกรอบแดงครับ สองตัว เป็นตำนานหรือเทพนิยายหรือเลิศเลอก็ได้ข้างล่างเห็นไหมก็แต่ว่ามันไม่ได้บังคับว่าตัวนั้นเราต้องลงทีมไงถูกไหมครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนอะไร อาจจะเป็นในส่วนที่เพื่อนๆต้องไปทำตัวละครในปาร์ตี้ จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ ขอให้ขึ้นเป็นตัวสีแดงสองตัวแค่นี้จบแล้ว เนี่ยอย่างเจ้าโอลี่หมีซ้ำเยอะก็ทำก็ได้เห็นไหมทำไปเรื่อยๆ ให้มันขึ้นเป็นสีแดงสองตัวนะครับ แค่นั้นเอง หรือว่าเพื่อนๆจะเติมก็ได้ครับ อ่า ซึ่งอันนี้ตอนนี้เศษหมีก็ครบเรียบร้อยแล้ว นี่อ่ะเดี๋ยวหมีจะอัพให้ดูเลยครับ ว่าน้องลิลลี่เมย์เจ๋งจริงก็เปล่า โอ้ชแวบโอ้โห ต้องบอกบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดก่อนว่าตัวน้องเก่งยังไง นี่ตอนนี้ก็ขึ้น buff โฟกัสสิบแล้วครับ อันนี้ตรงนี้จะใช้ชิ้นส่วนเป็นร้อยนะอันเนี้ย อ้าว อันนี้เรามีอยู่แล้วกดเลยครับบอกว่าเป็นลุงเลยให้เทพนิยายแล้ว โอ้โห คราวนี้น้องโหดแน่นอนนะครับ บอกเลยทีเดียว ต้องไปหาเศษน้องอีกสอง จะกลายเป็นระดับเทพนิยายบวก แต่จริงๆเทพนิยายคือเก่งมาก คำถามตัวน้องเก่งประมาณไหน จริงๆหมีว่าแดงแดงก็เก่งแล้วนะ แต่คือถ้าถ้าเพื่อนๆแบบตัวพวกนี้มันจะเป็นตัวตู้ limited ครับ เพื่อนๆต้องพยายามเปิดให้มันออกให้มันจบไปเลย เพราะนั้นถ้าเกิดถามว่าจะเล่นยาวๆควรจะเป็นระดับเทพนิยายอย่างต่ำ ถ้าถามหมีนะ แต่จริงๆตัวแดงก็เล่นได้แหละ เออ แต่เป็นไปได้เทพนิยายดีกว่าครับ บทเทพนิยายไปบวก stat เยอะนะ อันนี้เทพนิยายบวกนะครับ ประมาณนี้ อย่าลืมไปให้ค่าความสัมพันธ์น้องด้วยนะครับ น้องน่ารักต้องจัดให้หนักๆเลยครับ <laughs> ไม่บอกจัดแบบไหนใช่ไหม
I'm going to fly higher.
แน่แน่
Who's there?
แน่แน่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill อ่ะมีเพิ่มเลเวลด้วยครับ อย่าลืมมาเพิ่มเลเวลตรงนี้ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill ก่อนแล้วกันนะครับ ในการปลดขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมันจะเก่งยังไง เมย์เมื่อเข้าสู่สถานะตั้งรับนะครับ จะขจัด ขัดจังหวะไม้ตายของศัตรูก็คือแบบสมมุติศัตรูกำลังจะใช้ไม้ตายอย่างเงี้ยเออเราไปกดปุ๊บอะมันจะขัดเลยครับ อ่าต่อไป skill สองนะครับ เมย์จะสร้างการโจมตีหลายครั้งใส่ศัตรูก็คือมันจะคล้ายๆแบบ warp ไป warp มาตีอ่ะ แล้วก็เวลาตอนที่ warp ไปมันก็จะเหมือนเป็นอมตะเหมือนคล้ายๆ Butterfly เออเหมือนยูนิโร่เพื่อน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 เคยเล่นมาใน Warcraft อะ ใน อาร์ วี อะเอออารมณ์แบบนั้นอะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนนางแอนบินนะครับ เมย์จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆระหว่างการต่อสู้และการเติบโตแต่ละครั้งจะ boost attack ของเธอก็คือจะมีการเริ่มมาก็คือเป็นการ boost attack ขึ้นเรื่อยๆเลยครับเท่าที่มีเห็นเดี๋ยวพอเวลาพอเวลา นางอยู่นานๆมันจะแบบ attack ขึ้นเรื่อยๆ อ่าต่อไปเป็นในส่วน skill สี่นะครับเพิ่มทะลุทะลวงของตัวเองได้ว่าอันนี้ควร up ไปเลยครับอันนี้ควร up ไปเลยครับเพราะว่าตัวน้องมันคือตัว damage แบกของเราอยู่แล้วนะอันนี้ควร up ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นในท่านเทพนิยายบวกเมย์จะเติบโตได้รับ boost ค่าพลังที่ไม่ถาวรจากพันธมิตร ถ้าเป็นระดับสูงสุดนะครับเลิศเลอ ขัดจังหวะไม้ตายศัตรูครั้งแรกศัตรูตัวนั้นจะเสียพลังอ๋อก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้ไม้ตายมันขัดจังหวะใช่ไหมศัตรูนั้นมันจะเสียพลังงานไปด้วยครับก็คือเกรดท่าไม้ตายมันจะลดลง ถามหมีนะเอาจริงแค่เทพนิยายก็เก่งแล้วถ้าถามหมีนะไปแค่เทพนิยายก็เก่งแล้วครับจริงๆแล้วอะเออแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาสุดตัดสุดจัดหลัดบอกก็จัดเลิศเลอบวกไปเลยก็ได้ครับ โอ้เป็นระดับลุงแล้วโอ้ตัวสวยขึ้นเยอะเลยอะเออจ้าแวบโอ้โห อันนี้เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตลองขึ้นตัวแดงดูแล้วกันนะถ้าเกิดสมมติไม่น่าจะถึงแน่นอนเพราะว่าหมีไม่ได้เปิดตู้อื่นเยอะเท่าไหร่นะ ไม่น่าจะถึงอยู่แล้วครับ แต่ทำให้ดูอ่ะเออเผื่อเพื่อนเผื่อเผื่อมันถึงตัวแดงสองตัวจะได้ปลดเปิดต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหมีมีแนะนำ step การเปิดตู้นะเท่าเท่าที่หมีวิเคราะห์ดูนะครับในเมื่อถ้าถ้ามันติดตัวแดงสองตัวจริงๆใช่ไหมมันไม่ได้แล้วเห็นไหม ไม่ถึงแดงสักตัวเลยจริงๆ
Pain is pleasure.
I think I grew taller.
เศษมันน้อยอ่ะ
Experience.
ไม่หรอกหมีแทบไม่ได้หมีแทบไม่ได้เติมเลยด้วยซ้ำแทบแทบจะไม่ได้เติมเปิดเลยด้วยครับมันก็เลยแบบ เออ ยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วถ้าสักสามสองสามเศษเนี่ย
Wisdom accumulates and develops just like Wisdom accumulates and develops
<laughs> อย่างมากก็ท่านทองอ่ะ
just like
ต้องหายสี่เศษนะครับ
A new bloom is emerging.
อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตบอก step ในการเปิดถ้าเกิดเป็นหมีนะคนอื่นนี่หมีไม่รู้แต่หมีคิดว่าแบบนี้น่าจะดีที่สุดนะครับอันดับแรกคืออย่างที่หมีบอกใส่โค้ดแล้วก็ไถเพชรเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดเลยครับเอาเพชรตอนนี้ลงน้องลีลี่ให้หมดเห็นปะในเมื่อตอนนี้หมียังไม่ได้ตัวแดงสองตัวก็ไม่มีก็มันก็จะไม่เปิดครับอันนี้ก็ต้องรออีกยี่สิบเจ็ดวันนะ <laughs> ไม่น่าจะทันแล้วแหละ เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือถ้าเกิดเราเรามีเพชรฟ้าใช่ป่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะมาเปิดตัวนี้มันก็ต้องเป็นขั้นแดงไงมันถึงจะไม่ให้เราเปิดต่อถูกไหมครับเพราะนั้นเราเปิดให้ได้ขั้นแดงไปก่อนพอมันขึ้นรับโอกาสเพิ่มให้เพื่อนๆไปเปิดตู้ไหนก็ ก็คงต้องเป็นตู้เนี้ยครับ เออแต่มันใช้เพชรฟ้าไม่ได้นี่หว่าเพชรขาวไม่ได้นี่หว่า แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเปิดเปิดตู้นี้แหละแต่คือ แต่คือเรทมันไอ้นี่นะ มันจะไม่ดีกว่าอีกตู้หนึ่งอะ เนี่ยมันจะมีโอกาสออกเผ่าอื่นนะครับซึ่งเราไม่ได้เล่นไงถูกปะจริงๆมันก็เล่นนั่นแหละเพียงแต่ว่า มันมีโอกาสออกเอ่อเผ่าละสี่อ่ะเห็นไหมโอกาสโอกาสที่มันจะได้ตัวที่เราต้องการมันยากครับคือเกมนี้มันต้องเล่นยาวมันต้องเปิดตัวซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีงบลงทุนหมีให้แนะนำไปเปิดตู้นี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเราใช้ยาวแบกได้แน่นอนถูกไหมครับประมาณนี้นะก็เน้นเนี่ยเน้นก็คือตัวนี้เลยครับนี่เซเซียถ้าเป็นไปได้นะ เซเซียแดงแล้วก็สโมกกี้แดงครับแล้วก็เป็นในส่วนทอทานสามตัวนี้ไม่ตกงานแน่นอนใช้ยาวครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนพี่เอทออะไรเนี่ยเอทอหรือเอรอนอ๋อเอเอรอนนะครับพี่เอรอนพี่หน้าหล่อเอลนะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติขาดตัว sup ตัว heal ก็ควรจะมีโลแวนนะครับแต่หลักๆก็ใช้อย่างนี้ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเอาก็ได้อันนี้แล้วแต่มันอยู่ที่ทีมเพื่อนๆอ่ะอ๋อ มีเปิดเล่นทั้งสามทีแล้วกัน โอ้โห ลูกโอครอบจักรวาล นั่นแหละก็ถ้าเกิดสมมติ อันนี้พูดถึงสมมุตินะถ้าเกิดหมีอยากจะเติมใช่ป่ะหมีหมีก็คงจะเปิดตู้นี้เพราะว่าอย่างน้อยมันออกตัวทองมันก็หนึ่งในห้าในตัวที่เราปั้นถูกไหมมันก็ดีกว่าอยู่แล้วหมีพูดถูกไหมครับประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดออกตัวพวกนี้มาเป็นตัวแดงมันคือเป็นตัวใช้ยาวมันไม่เหมือนตัวอื่นไงต่อให้เราปั้นเป็นตัวแดงมาแต่มันไม่ได้ใช้มันก็เท่านั้นใช่ป่ะมันก็ได้แค่ปลดอ่ะอันนี้คือแค่หมีแนะนำเฉยๆนะ แล้วหลังจากที่เพื่อนๆเปิดตัวแดงได้สองเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ค่อยกลับมาเปิดน้องลิลลี่เอาให้ max เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดด่านก็ไถเพชรไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดไปเรื่อยจนจนกว่าถ้าเกิดทำหมีนะเอานิยายไปเลยครับเอาเป็นขั้นนี้ไปเลย มาถึงขนาดนี้น้องต้องจัดสุดต้องสองร้อยสี่สิบอย่างเดียวครับ ขั้นเลื่อนเรือบวกไปเลยถ้าทำหมีนะอ่าประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าน้องเจ๋งจริงหรือเปล่าใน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 ท่านขั้นลุงนี่คือแบบจี๊ดจ๊าดตอนนี้หมีไม่มี quest หมีติดหมดหมีผ่านหมดแล้วอะอ่ะขอตีตรงนี้แล้วกันครับ มันไม่รู้จะไปตีอะไรแล้วอะเออเดี๋ยวไปตี AFK ก็ได้นี่โอ้โหน้องลิลลี่ม่วงเออน้องลิลลี่ลุงสวยมากครับห้าสิบสี่ยิงขี้แตกหมดอะบอกเลย ถ้าเป็นทีมที่เหมาะสมหมีว่าอย่างนี้ดีกว่าครับนี่ตัวฮิว น้องลิลลี่ปิดเลยครับ นี่อย่างนี้ดีกว่า เออเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงการจัดทีมก่อนถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่แบบไม่สามารถหาพี่พี่ ยังจำชื่อไม่ได้เลยนะเกมนี้พี่ทอรานไม่ได้นะครับเพราะหมีทำหลายเกมด้วยแหละโอ้โหแต่แต่ละเกมมันก็ชื่อเป็นร้อยอะถ้ายังหาตัวแท้งอย่างทอรานไม่ได้ก็เอานี่ครับ ถ้ามีเทอร์มิเซียนี่ก็แท้งดีเป็นเป็นอัศวินม้าผู้หญิงอะ แล้วก็ แอนทาด้าก็ดีนะแอนทาด้าก็ดีนะครับแอนทาด้าก็เป็นแทงที่เก่งนะหรือไม่ก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ถ้าถ้าเปิดเพื่อนๆซวยจริงๆไม่ไม่มีตัวที่หมีบอกเลยใช่ไหมเอาเป็นสองตัวนี้เลยครับที่เขาแจก พระเอกไปไหนแล้วนี่พระเอกครับวาเลนนะเอาเอาวาเลนไปแทงได้อยู่วาเลนเก่งอยู่นะครับแล้วก็เป็นในส่วนพี่อัศวิน พี่อัศวินไปไหนแล้วอะ ไอ้ที่อัศวินเป็นเกาะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ เออนี่ครับโอ้หาตั้งนานอยู่ข้างบนลูเซียสครับเนี่ยใช้ลูเซียสกับไอ้นี่ได้ครับพระเอกเนี่ยไอ้ วาเลนได้สองตัวนี้สามารถปั้นสามารถแทงได้แต่ว่าสู้ สู้ทอทอรานไม่ได้นะยังไงทอรานก็ถึกกว่าเยอะครับทอรานมันตายแล้วมันฟื้นด้วยอ่ะเออมันเก่งกว่าเยอะเลยแต่ว่าตัวมันหายากไงก็ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นเล่นเผ่าไหนก็แล้วแต่น้องเซเซียควรลงเพราะว่า ultimate ของน้องเวลาใช้ไปเสร็จเนี่ยมันสร้าง golem มาแล้ว golem มันดุมากตีแรงถึก ยังไงก็ต้องมีครับหลักๆมีแค่นี้จริงๆก็อย่างที่หมีบอกคือการทำทีม balance ก็คือควรจะมีตัวแท้งสอง อย่างของหมีใช่ไหมครับอย่างของหมีก็เอาตัวแทงก็คือเป็นในส่วนทอทานกับไอ้นี่ครับไอ้ ไอ้เนี่ย โคโค่โคโค่มันก็ไม่ใช่แท้งหรอกมันเป็นสนับสนุนแต่ตัวน้องเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแท้งระดับหนึ่งเพราะว่าเวลาใช้ skill มันจะดูดเลือดครับมันจะตายยากอยู่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ ไม่ปั้นน้องไอเออตัว damage อย่างเมย์ใช่ไหมครับก็มาปั้นในนี่ก็ได้ครับโอดี้โอดี้ใช้ได้อยู่ แต่แต่โอดี้มันจะไว้เน้นตีบอลมากกว่านะครับเมย์เก่งกว่าเยอะถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ พี วี อี อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ นะเริ่มมาเห็นไหมน้องจะ warp ตีก่อนเลยครับเป็นไงหมาโดนไปครึ่งหลอดแล้วโอ้โห แล้วเนื่องจากเห็นว่าเกมนี้หลักๆคือแทงต้องไม่ตายเห็นไหมครับถ้าเกิดสมมติทอทอทอรานมันไม่ตายเนี่ยเห็นไหมตัวอื่นก็ไม่โดน ทอรานไม่เป็นไรเห็นไหมครับตัวอื่นก็ยิงสบายเห็นไหมน้องเมย์นี่แบบโอ้โหสบายเลยเอาธนูไล่ยิงทีละตัวเลยนะครับ นี่ตอนนี้ได้ buff โจมตีของโคโค่แล้วนี่นะครับ ultimate มันจะมันจะวิ่งเข้าไป warp เข้าไปตีมันจะขัดครับแล้วมี damage ที่ค่อนข้างแรงมากเห็นไหมตะกี้โดนไปนี่คือหมดหลอดเลยอะ โอ้โหเลือดเต็มครับเลือดเลือดเต็ม เลือดเต็มเอี่ยมเลยนะเจอปาร์ตี้นี้เข้าไปนี่คือแบบ บอกเลยผ่านทุกคอนเทนต์อะ monster ห้าสิบสามมาเลยดีกว่าครับมาเลย มาเลยพี่ชาย อันนี้มัน buff อะไรวะเนี่ยบวก attack เหรอ เดี๋ยวมาดู buff ก่อนความไว เอาจริง buff ความไวจะดีกว่านะเนี่ยเอา attack แหละเออ นี่ attack ดีกว่าครับ ไว้ตีว่องไวดีกว่า นะมาถึงมันจะมันจะบิงเข้าไปตีก่อนเลยเห็นไหมครับหมาหายไปครึ่งหลอดเลยโอ้ยโอ้โห เชดมอนบอสเลยว่าห้าแปดตบแรงแล้วเนี่ยทอรานหมีแตกแล้วแต่ไม่เป็นไรเห็นไหมมันก็มีตายเกิดเสร็จแล้วก็มีดูดเลือดเฮลฮิวเร็วพี่หมาอ่าพี่หมาเจ้าสโมกี้จะฮิวครับแรงอ่าอันนี้ใช้ดูดเลือดเห็นไหมครับพอพอเราใช้สอง buff นี้ก็ปาร์ตี้เรามันก็เหมือนอมตะแล้วอะเพราะว่าตีไปก็ดูดเลือดเห็นไหมครับ แล้วก็ golem ของเซเซียค่อนข้างที่จะมา มาแทงได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็มี damage ดีด้วยครับ แล้วก็เมย์ก็ยิงแป๊บเดียวตายหมดเห็นไหมโหดบอกเลย
Well, victory is
เปิดน้องเมย์ไม่ผิดหวังอ่ะหมีพูดแค่นี้เลยอ่ะสรุปให้ฟังเลยอ่ะ ตัวอะไรก็ตายหมดอะบอกเลยนะครับคอนเทนต์ พี วี อี พี วี พี น้องเมย์ก็เก่งนะ พี วี พี อ่ะเอ้ยขออภัยหมีไปยิงหมดแล้วว่า พี วี พี อยากจะไปลองให้ดูแต่ตีไปแล้วครบสี่ตานะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลอง AFK เก้าสิบหน่อยตะกี้หมีเล่นไม่ผ่านนะเออเดี๋ยวขอลองดูนี้เอาปิดแบบนี้แหละมา โอ้เห็นไหม AFK เก้าสิบขึ้นไปตีแรงมากเลยเนี่ยทอรานหมียังโดนโอ้ เออไม่ตายไม่ทันทันไหมเนี่ยไม่ตายทันปะ ตายไปแล้วพวกนี้ นี่ครับน้องเมย์กระโดดสับมากหายไปครึ่งหลอดครับตุยหลังไปก่อนถึงจังหวะนะครับเออเรียกโกเลมมาได้อย่างนี้มีโอกาสผ่านครับ ตอนแรกหมีไม่ผ่านเลยนะแล้วก็แบบเออหมีตายหมดยกตี้เลยอีกฝั่งหนึ่งเลือดเต็มโหนี่ไปอัพตอนแรกหมีไม่ได้มีเมย์นะตอนแรกไม่หมีไม่ได้มีเมย์มันยังไม่ได้ใช้เมย์เพราะว่าเมย์เปิดได้ตัวอันนี้เอาเมย์มาลองเห็นไหมชีวิตเปลี่ยนเลยครับผ่านแบบสบายๆดูดิ อันนี้การันตีแน่นอนครับว่าน้องเมย์ของดีจริงนะลิลลี่เมย์ น้องเมย์โชนี่น้องเมย์ยิงคิตินี่น้องเมย์ตบหลังให้สองหมื่นโอ้โห
I'll be praised for this.
บอกเลย ครับ AFK หนึ่งร้อยก็สบายๆถ้ามีน้องเมย์นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการในส่วนการรีวิวนะครับว่าลิลลี่เมย์ควรเปิดหรือเปล่าอันนี้ก็ให้ดูเลยอันนี้ถ้าถามหมีนะให้เปิดยาวเลยครับ ส่วนถ้าเกิดติดก็ไปทำตัวแดงสองตัวแล้วก็เปิดยาวเลยครับจนว่าเออน้องเมย์จะตันไปเลยแนะนำให้ตันไปเลยเราจะได้มีตัว damage ที่แบกได้ทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี ครับจะได้สบายยาวเลยนะประมาณนี้นะครับ เอออนาคตมันมีตัวอื่นก็จริงแหละแต่คือถ้าเราเปิดตอนนี้มันก็สบายก่อนมันก็สบายยาวมันก็ดีกว่าแล้วเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเกมนี้มันต้องมีตัวซ้ำเยอะมันต้องใช้ตัวซ้ำเยอะกว่าจะอัพขั้นได้เพราะฉะนั้นตัวที่มันเอ่อเปิดแล้วมี rate หน้าตู้เป็นเป็นตัวละครที่เจาะจงตัวนั้นมันจะดีกว่าไงมันก็อัพเต็มเร็วถูกไหมเพราะว่าโอกาสออกก็เยอะกว่าประมาณนี้นะครับ เอ่อมีพูดเอ่อทุกเรื่องหมดเรียบร้อยเนาะการหาเพชรเปิดน้องเมย์ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดนึง AFK เป็นเกมที่ดีใหม่ใช่ไหมสำหรับที่หมีเล่นใช่ไหมหมีว่าเป็นเกมที่ดีมากเกมหนึ่งนะคือมันไม่ต้องแบบมานั่งเติมอะไรเยอะเยอะเยอะแยะมากมายอ่ะคือที่หมีเห็นนะคือแบบมันเหมือนว่าเราเรามีตัวนี้เรามีตัวนี้เฉพาะเจาะจงทางที่เราคือง่ายเราทำทีมเป็นด้วย ถ้าเราทำทีมเป็นมันจะเล่นง่ายแล้วมันจะผ่านแบบง่ายมากเลยคล่องแบบโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะ เออเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเรื่องแพ็คก่อนลืมเลยขออภัยครับลืมไปลืมไปเขาให้มาพูดเรื่องแพ็คด้วย เออ เดี๋ยวขออนุญาตพูดกายแนะนำแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าอยากจะเล่นอันนี้มีแนะนำการจัดทีมแล้วใช่ไหมต่อไปก็คือให้เพื่อนๆพยายามผ่าน AFK ให้ไกลที่สุดครับเพราะว่ามันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมได้ทั้งเงินได้ เอ็กซ์ พี ตรงนี้ขึ้นเยอะพยายามทำทีมไกลที่สุดถ้ามีเมย์จะผ่านง่ายมากถ้าปั้นเมย์ไปลุงขึ้นไปนะโอ้โหแบบตบทีแป๊บเดียวหายตบทีแป๊บเดียวหายนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอขอพูดถึงแพ็คแล้วกันตอนนี้เติมแพ็คไหนคุ้มนะครับ อันนี้หมีก็ยังขออนุญาตบอกบอกว่าถ้าจะเติมคุ้มตอนนี้ให้เป็นเน้นเมย์ดีกว่า หรือว่าเป็นแพ็ครายเดือนอย่างอันนี้ครับแพ็คเป็ดอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย แพ็คเป็ดแพ็ครายเดือนก็ได้ครับอันนี้คุ้มอยู่ ถ้าเกิดจะเติมเอาเมก็เอาแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ได้ครับเอาเอาเพชรเอาเพชรขาวไปเปิดตู้เลยก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันเป็นตุ่มอันนี้มันเป็นจดหมายขาวอะจดหมายขาวมันเปิดตู้เมไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อแต่ไอมันมีน้ำตาลด้วยนี่หว่าก็ดีครับแพ็คนี้ก็ดีคือของไอพวกแพ็คเติบโตมันคุ้มอยู่แล้วแหละแต่คือแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นผ่าน AFK ไปได้ไกลหรือเปล่าถ้าจะมีถ้าเกิดเพื่อนๆจะผ่าน AFK ไปไกลๆมันก็ต้องมีเมย์อะมีเมย์มันง่ายจริงตอนนี้นะเออก็ถ้าเกิดจะเติมก็ควรปั้นเมย์นะครับ ในช่วงนี้แพ็คไหนคุ้มสุดใช่ไหมถ้าถามหมีนะให้ไปให้ไปเปิดเอาแต่จดหมาย เนี่ยครับเอาจดหมายนี่นะนี่นี่ มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยจดหมายเชิญโพมออะไรเนี่ยเนี่ยไอจดที่มันจะเป็นครึ่งอ่ะเนี่ยครับเจอแล้ว จดหมายเชิญเพิ่มอัตราครับที่มันจะเป็นจดหมายครึ่งขาวครึ่งแดงเงี้ยเพื่อนๆควรซื้อแต่แพ็คพวกนี้เพราะว่าเราต้องเน้นเปิดเมย์ถูกไหมครับเอาเมย์ลุงเลยผ่านทุกคอนเทนต์แบบง่ายๆเลยอันนี้หมีก็เลยแนะนำเอาเอาเมย์ไปก่อน แพ็คอื่นยังไม่ต้องนะท่านถ้าแนะนำเอาแค่เป็นจดหมายเปิดตู้เมย์อย่างเดียวดีที่สุดตอนนี้นะครับ เนี่ยแพ็คเมย์เปิดไปเลยเนี่ยแพ็คเมย์ถ้าเกิดจะลงทุนก็เอาแพ็คเมย์ไปเลยครับเปิดยาวไปเลย เออแต่ถ้าเราเติมเพชรขาวตอนนี้จะเติมคูณสองนะครับก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเติมมาเติมมาเติมผ่าน Elastic Shop ได้นะครับรับเติมอยู่นะครับปลอดภัยแน่นอนเปิดบริการเก้าปีบวกแล้ว อ่ะอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับเออการเติมแพ็คไหนคุ้มอันนี้หมีบอกเลยว่าให้ไปจัดเกี่ยวกับ แพ็คตู้ของเมย์นะตอนนี้ถ้าเกิดจะเปิดจริงก็ต้องเป็นแพ็คตู้ของเมย์จะคุ้มสุดแล้วเราก็ควรจะดันน้องให้ไปให้ไปไกลที่สุดเลยครับเพราะมันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายมาก ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์เรียวเกี่ยวกับ AFK journey ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับตอนนี้หมีผ่านหมดทุกคอนเทนต์นะไม่ไม่ติดอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ผ่านหมดจนจนจะต้องบอกว่าอยากให้เขาเปิดเลยครับตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมมันต้องมันต้องไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ยมันต้องผ่านวันที่สามแต่ว่า AFK หนึ่งร้อยสิบห้าหมีคิดว่าเดี๋ยวหมีตีเดี๋ยวหมีเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ผ่านครับแต่ว่าไอเนี่ยมันติดเนี่ยต้องเปิดสามวันก่อนเห็นไหม อ่าแล้วเจอกันนะครับ